สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนุชรถมือสองนะคะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะพามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ใครที่อยากได้รถมือสองคุณภาพเกรด A ดูคลิปนี้เลย เพราะเดี๋ยวนุชจะพามาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ดูสภาพแรกเข้าเลย บอกเลยว่าเยอะมาก จอดอยู่ตรงหน้านุชนี้ประมาณ 10 กว่าคันและข้างหลังอีกนะคะ บอกเลยว่าอีกปึกหนึ่งเพิ่งจะลงจากรถเทรลเลอร์มานะคะ สดๆร้อนๆใครไม่อยากพลาดอยากได้รถสวยเกรด A ดูคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าเพชรยนต์เราจะเปิดคลังรถเข้าใหม่ให้ดูนะคะว่าสภาพแรกเข้าสวยแค่ไหนและมีรุ่นอะไรเข้ามาใหม่บ้าง อัปเดตให้ดูในคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์ กดติดตามดูคลิปนี้ให้จบด้วยเนี่ยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะพาดูรายละเอียดนะคะ ว่าตัวรถที่เรารับเข้ามาเนี่ยคุณภาพเนี่ยสวยเกรด A แค่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโปรโมชั่นกันก่อนนะคะสำหรับในเดือนนี้ยังมีดอกเบี้ยสุดพิเศษอยู่นะคะสำหรับพี่ๆที่มองหานะคะ รถมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29%ยังมีอยู่นะคะ และประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีก็ยังจัดให้อยู่นะ สนใจอยากได้รถมือ 2 คันไหนติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะคะ มาดูคันแรกกันนะสำหรับตัวนี้นะคะ เข้ามาใหม่เหมือนกันลงจากเทรลเลอร์วันนี้เลยนะคะ รุ่นนี้ได้เป็นตัวยาริสนะคะ ตัวหน้าใหม่แล้วนะคะ และดูสภาพแรกเข้าเลยนะคะ บอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงแน่นอนคันนี้นะคะ ได้สภาพแรกเข้าค่อนข้างสวยเลย กุญแจมีมาให้ถึง 2 ดอกคุณพี่นะคะไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ราคาบอกได้เลยว่าดีแน่นอน อยากได้ราคาคันไหนนะคะแคปทะเบียนแล้วส่งมาให้นุชเลย เดี๋ยวนุชส่งรายละเอียดให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่อัปเดตเรื่องราคาเนาะนะคะ แต่ว่าจะให้ดูสภาพเป็นหลักนะคะ ว่าที่เรารับเข้ามาเนี่ยสภาพสวยแค่ไหนนี่เลย กระจกโรงงานรอบคันเดิมโรงงานรอบคันเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถนะคะ มาในแต่ละจุดนะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยรักยิ้มค่ะคันนี้ได้เป็นยาริสตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าคุณภาพสวยมากๆ ใครสนใจนะคะแคปทะเบียนมาได้เลยนะคะ คันแรกของเราผ่านไป ไปดูคันที่ 2 เลยยาริสคันนี้ได้เป็นยาริสครอสมาแล้วเรียบร้อยคุณลูกค้าเข้ามาใหม่สีแดงสดๆแบบนี้เลยนะคะ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะคะสำหรับคันนี้เพิ่งเข้าร้านมาเหมือนกันนี่นะคะเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพที่สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ รถเข้าใหม่ สภาพค่อนข้างเนียบเลย ไม่มีแบบว่าริ้วรอยชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ดูได้เลย สภาพค่อนข้างเนียบภายในนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยดู ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดค่ะคุณลูกค้านะคะ เบาะมาในสภาพสวยมากคันนี้บอกได้เลยว่าโอ้โห ไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงให้เสียเวลาแน่นอน แล้วก็เปลืองเงินด้วยคุณลูกค้า มาดูที่เพชรยนต์ค่ะ บอกได้เลยว่าสวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะคันนี้นี่นะคะ คุณภาพเกรด A เลย แล้วก็ยาริสอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ก็สีเทาดำเข้ามาใหม่นะคะ สภาพตัวรถสวยกริบแบบนี้ อยากได้ราคาคันไหนนะคะ ลูกค้าจ๋าแโทรมาหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ แอดไลน์ได้ด้วยนะ เบอร์โทรด้านล่างสามารถแอดไลน์เข้ามานี่นะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ดูสภาพสิคุณลูกค้าสวยมาก สเกิร์ตรอบคันมีมาให้แล้วสำหรับใครที่ชอบรถแต่งสวยๆ คันนี้รู้สึกประมาณ 300,000 ต้นๆนะคะ สนใจทักเข้ามา และคันนี้ราคาแสนต้นแสนกลาง คุณพี่จ๋านี่นะคะ อยากได้รถแสนกลางไว้ใช้งานจัดได้เลยเข้ามาใหม่เหมือนกันนี่นะคะ สวยเลยนิสสันนะคะอเมร่านะแล้วก็โอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่พอเท่านั้นเรายังจัดรถ PPV นะคะนี่นะคะเป็น Isuzu MU-X ค่ะคุณลูกค้าโฉมใหม่มาแล้ว ทะเบียนนี้น่าจะคืนนะคะ ทะเบียนนี้น่าจะคืนนะคะ ไม่ได้แถมเนาะอ่ะสวยค่ะคันนี้ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยนะติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยนะ ด้านหลังเนี่ยสภาพสวยกุญแจไม่มีนะคะเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลย และสีขาวค่ะเราก็มีให้นี่ MU-X สีขาวคันนี้เข้ามาใหม่ทั้ง 2 คันเลยนะคะ ด้านท้ายสภาพกริปแบบนี้เลย เซ็นเซอร์มีมาให้แล้วสภาพสมบูรณ์มากๆจากโรงงานนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะคะ และนี่คือคลังรถเข้าใหม่ของเรานะคะ ลงมาจากเทรลเลอร์ใหญ่เมื่อเช้านี้นะ อัปเดตให้ดูกันเลยนะคะ ว่ามีรถอะไรเข้าใหม่บ้างอะนี่เลยคุณลูกค้านะคะ MU-X ค่ะ2คันเข้ามาใหม่ด้านนี้นะคะ จอดอยู่ตรงนี้เยอะมากๆเลยคุณลูกค้าจ๋าและไม่พอเท่านั้นเดี๋ยวไปดูแถวหลังกันบ้าง นี่นะคะ ยาริสอีกหนึ่งคันแล้วสีขาว นี่นะคะยาริสเข้าใหม่ดูสภาพรถเข้าใหม่บอกได้เลยว่าสวยทุกคันนะคะ สวยทุกคันไม่พอ แต่ละคันได้กุญแจมาถึง 2 ดอกแบบนี้ ไม่จองไม่ได้แล้วคุณลูกค้าได้รถสวยคุณภาพเกรด A มาลองขับได้เลยค่ะพี่ๆขายินดีคำปรึกษาเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันนี่นะคะยาริส5ประตูหรือว่าแฮชแบ็กนะคะเข้ามาค่อนข้างเยอะนี่นะคะคันนี้ทะเบียนนี้เลย สีขาวมุกสวยๆนะคะ ตัวรถมาในสภาพที่สวยสมบูรณ์กุญแจมีมาให้ 2 ดอกแบบนี้นะคะ จัดเต็มมาให้แล้วโอ้โห สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณพี่ขารถสวยคุณภาพเกรด A แน่นอนค่ะนี่ แล้วก็เป็นตัว 7 ที่นั่งนะคะคันนี้เป็นเซนต้านะคะ เข้ามาใหม่เหมือนกัน กุญแจมีมาให้ 2 ดอกแบบนี้เลยนี่นะคะ กุญแจ 2 ดอก ดูลูกค้าแต่ละคันนะคะ ได้กุญแจมาถึง 2 ดอกและรถสภาพไม่มีช้ำเลย ให้เห็นกันแบบชัดๆนะคะ ว่าเพชรยนต์เราเนี่ยรับรถเข้ามาสภาพค่อนข้างสวยเดิมนะคะไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าคันนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็นตัวยาโตโยต้าครอสนะคะคันนี้เป็นครอส 1.8 ไฮบริดพรีเมียมปี 21 กุญแจมีมาให้ 2 ดอก นี่นะคะครอสสีดำย้อนแสงนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะคันนี้สีดำเข้าใหม่กุญแจมีมาให้ 2 ดอกสวยๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกัน นี่นะคะอูสภาพค่อนข้างสวยนะ แล้วก็ Fortuner นะคะนี่ก็เข้ามาใหม่เหมือนกันนะคะ Fortuner คันนี้ TRD ด้วย โอ้โห รู้สึกราคาจะอยู่ประมาณ 900,000 ปลายๆนะคะคันนี้รู้สึกว่าราคาจะอยู่ประมาณ 900,000 ปลายๆนะคะ สนใจสิติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะคุณพี่ นี่นะคะจะเป็นโซนที่รถเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นอีกนิดนึง อันนี้จะเป็นโซนรถเข้าใหม่นะคะ สวยทุกคันสภาพเนี่ยเดิมๆ ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคะ ว่าที่เพชรยนต์เรารับเข้ามาเนี่ยคุณภาพสวยเกรดเอแน่นอน ด้านนี้ด้วยนะคะ จอดด้านนู้นไม่พอนะ คันนี้ Camry นะคะ นี่เลย Camry เข้ามาใหม่สีขาวนะคะสองคัน Camry เข้ามาใหม่นะคะ สเปค 2.0G สีขาวสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ทะเบียนนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกัน นี่นะคะ จอดอยู่ด้านนี้เข้ามาใหม่ทั้งหมดเลย นี่ 2.5 สปอร์ตนะคะ ไมล์แสนต้นๆ ราคา 900,000เอ้ย899,000 ปี 22 เข้ามาถึงร้านแล้วคันนี้ นี่นี่เข้ามาใหม่เลยนะคะ Camry 2.5 สปอร์ตค่ะ เข้ามาใหม่นะคะ สภาพสวยเลย แล้วก็ตัวนี้ 2.0G นะคะ ก็เข้ามาใหม่เหมือนกัน Altis นี่นะคะโฉม All New All New Altis นะคะ คันนี้อาจจะมีริ้วรอยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้นะคะ แล้วก็ด้านนี้เลย Sienna เข้าใหม่นะคะ แล้วก็จะเป็น Altis ทุกคันของเราคัดคุณภาพมาให้แล้วพี่ๆจ๋าถ้าสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลย ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ คุณพี่สำหรับใครสนใจอยากได้รถมือ 2 คัดคุณภาพเกรด A นะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลมาได้ แต่ละคันนะคะ เรามีwarranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ 30 วัน และอย่างที่นุชแจ้งไปนะคะ นุชมีในส่วนของประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วย 1 ปีทุกคันนะคะ วันนี้พามาอัปเดตเลยนะคะ ว่ารถที่เรารับเข้ามาเนี่ยคุณภาพสวยเกรด A แค่ไหนนะคะ อยากให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ว่ารถที่เพชรยนต์รับเข้ามาเนี่ยไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนการันตีให้เลยความสวยทุกคันเดิมโรงงาน สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ และแหล่งที่มาตรวจสอบได้ชัดเจน เป็นรถมาจากลานประมูลนะคะ ถ้าคันไหนเนี่ยถูกใจลูกค้าสามารถแคปทะเบียนมาสอบถามได้เลยนะคะ การันตีมาให้ความสวยเดิมเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะคะนี่ส่วนรถเข้าใหม่ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งนุชเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากการฝากพี่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ